สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ เจ็ดธันวาคมสองห้าหกสามครับ สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีมาดู แฮชแท็ก ม็อบเจ็ดธันวานิดนะฮะ มาเริ่มกันเลยมาเริ่มกันเลยสองชั่วโมงที่แล้วนะครับ เอมมี่เฮ พร้อมกระหึ่มปักช่อง confirm ได้ขึ้นโชว์งาน Big Mountain อ่าแล้ว retweet หน่อยครับ ครับแล้วก็ อันนี้อะไร ประเทศอื่นรีดภาษีเจ้าสัวประเทศไทยอุ้มเจ้าสัวช่วยเจ้าสัวต่อสัมปทานเจ้าสัว ยกเว้นภาษีให้เจ้าสัวครับยินได้เก็บภาษีกับเศรษฐีหนึ่งหมื่นสองพันคนนำเงินมาช่วย ฝ่าโควิดครับโอ้โหคนรีทวิตเยอะนะฮะ สองพันสามร้อย สามสิบเจ็ด ครับ อันนี้ธนากรนำคณะก้าวหน้าหาเสียง ฉะเชิงเทราปลุกชาวแปดริ้วเปลี่ยนแปลงการเมืองท้องถิ่น หยุดการเป็นนั่งร้านให้เผด็จการ
สิ่งที่ผมพูดคือ ก็ทำคนเดียวไม่ได้ จะชนะจะเปลี่ยนแปลงจังหวัดฉะเชิงเทราให้ดีกว่านี้ได้ต้องอาศัยพลังของทุกท่านทุกคนคืนนี้ เหลือเวลาอีกสิบกว่าวันจะถึงวันเลือกตั้งช่วยผมหน่อยช่วยพวกเราหน่อย ประชาสัมพันธ์ความฝันของพวกเราให้หน่อย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย บอกเพื่อนบ้านบอกสมาชิกในครอบครัวบอกคนรู้จักให้หน่อยว่าไปเลือกตั้ง ไม่ใช่แค่จังหวัดฉะเชิงเทราแต่ใน สี่สิบสอง จังหวัดที่พวกเราส่งตัวแทนเข้าไปแข่งขัน นี่เป็นวิธีเดียวที่เราจะเริ่มสร้างประชาธิปไตยจากอิฐก้อนฐานได้ ก็ทำคนเดียว
หนึ่งชั่วโมงที่แล้วครับข่าวสดครับประชาธิปไตยในโรงเรียนโรงเรียนสาธิตมสวสาธิตประสานมิตรนะครับ ฝ่ายมัธยมเปิดผลสำรวจความเห็น กรณีแต่งชุดสุภาพตาม ความสมัครในวันศุกร์พบร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดแปดห้า เห็นด้วยครับ ร้อยละ สิบจุดห้าสาม ไม่เห็นด้วยโรงเรียนเตรียมวางแผนให้แต่งชุดสุภาพในวันศุกร์ต่อไปครับ นี่ครับ เขาทำโพลออกมาเรียบร้อยเลยฮะ สรุปแสดงความเห็นเห็นด้วย สองพันแปดสิบสอง ใบไม่เห็นด้วย สามร้อยหนึ่ง ไม่เสนอความคิดเห็นเสียห้าบัตรเสียยี่สิบครับ ขอบคุณข่าวสดครับผม อันนี้อะไร ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าของเทิดทูนสถาบันให้พนักงานใส่เสื้อเหลือง แต่เขาก็อนุญาตให้ธนาธรเข้าไปใช้พื้นที่หาเสียงโดยไม่ได้ต่อต้าน อะไรก็เคารพสิทธิ์ไม่ปิดกั้นชื่นชมครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณเวลาท่านนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ได้หรือยังครับทางนี้
เอาฝากด้วยครับ
ยี่สิบธันวานะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกคนมีค่ามีความหมายหยุดการเมืองอิทธิพลหยุดการเมืองผูกขาดในสมุทรปราการได้หยุดความกลัวในสมุทรปราการได้ต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่านอนหลับทับสิทธิ์ขอโอกาสพวกเราเข้าไป
ขอบคุณมากนะสู้ๆสู้ด้วยกันนะครับฝากด้วยนะครับ
สิบสองสิริรถนะฮะเบอร์ห้าเนี่ยทั่วจังหวัดเลยครับ
ขอบคุณครับทุกท่านครับเมื่อกี้ไปขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับคนดูที่เข้ามาติดตามเรานะครับขอบคุณนะครับขณะนี้ คณะก้าวหน้านะครับ
เหมือนกันกดไลค์กดแชร์
เออขณะนี้คณะก้าวหน้านะครับกำลังเดินทางมาที่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบาง
ครับอ่ะ เจ็ดชั่วโมงที่แล้วอ่ะ อะไรฮะอนุทินไม่ล็อกดาวน์ประเทศระบุโควิดกระจอกชี้ชุมนุมคอนเสิร์ตยังสามารถทำได้ฮะ คุณไทยกรบอกว่าไงโควิดกระจอกงอกง่อยแน่ใจนะว่าปาก เมื่อก่อนบอกว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาเล่นเอาพังทั้งประเทศวันนี้เอาอีกแล้ว โอเคครับสองชั่วโมงที่แล้วนะครับข่าวสด แจ้งจับหนึ่งร้อยสิบสองอีกลุงมนัสยาโดนอีกอดีตผู้สมัครรวมพลังประชาไทยแจ้งจับคดีหนึ่งสองในพื้นที่ พิษณุโลกครับ นี่ครับพิษณุโลกนะครับ หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้บอกว่าทนายอานนท์ก็โดนด้วยนะครับ นางเน่งน้อยอัศวะกิติกรอดีตผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์รวมพลังประชาชาติไทยแจ้งจับอีกครับ อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ รายละเอียดค่ะลุงอานนท์ โดนหมายเรียกหนึ่งสองหลังอดีตผู้สมัครสสแจ้งความที่พิษณุโลกครับ แจ้งจับหนึ่งสองประยุทธ์ได้ไหม หนึ่งสองไม่ทำตามพระราชบัญญัติ ยังมีอีกหลายคดีที่เงียบอยู่ทำพวกเรานะครับคดีบอสอยู่วิทยาคดีครูเคนเจ้าของไข่คดี เอฟามปรินา คดีทวีไกรคุปคดีภรรยาโดนรถชนตายที่เป็นข่าวล่าสุดครับ อันนี้ อันนี้อะไรครับสองชั่วโมงที่แล้ว เจ็ดธันวาคมสิบสามนาฬิกาสมบัติทองย้อยลุนหนุ่มกาดคนเสื้อแดง ทัชพงษ์แกดำและชนทิชาแจ้งเร็วหรือลูกเกดได้เข้าพบอัยการศาลตลิ่งชันเนื่องจาก คดีพรกของใน สิบแปดตุลาคมครับ อันนี้อาจารย์หญิงนะ โฆษกเพื่อไทยฮะ ภาพนี้ซ้อนเห็นได้ว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนไม่รู้ว่าตนเองควรทำอย่างไรในสถานการณ์ที่คนทุกข์ยากแต่ซ้อนข้าราชการรายล้อมอำนวยความสะดวก อันนี้อะไรสี่ห้าทีที่แล้วครับข่าวสดครับเป็นกำลังใจ Facebook กันทัศนพัก โพสต์กรณีสุภาพสตรีสามท่านจะเป็นกวินขณะประทานอาหารกับแม่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเข้ามาขอจับมือให้กำลังใจ ขณะที่เพนกวินซาบซึ้งน้ำตาไหล นี่ครับ อันนี้กลุ่มแฟนคลับ กลุ่มแฟนคลับอันนี้ใช้เลือกตั้งอบจยี่สิบสำคัญกว่าเลือกตั้งใหญ่นะฮะ กลุ่มแฟนคลับแบน บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เลิกเลิกเช่าป้ายโฆษณาในสถานี ขบวนรถเนื่องจากปิดให้บริการประชาชนในช่วงชุมนุมและหันไปอุดหนุนรถตุ๊กๆกระจายเม็ดเงินสู่รากหญ้าโดยตรงครับนี่ฮะแฟนคลับเกาหลี เทรถไฟฟ้าซื้อแอดรถตุ๊กๆครับ ด้อมเกาหลีต่อชีวิตคนขับสามล้อยุคโควิดเจ็ดร้อยบาทต่อคันต่อเดือนได้เงินเลี้ยง ครอบครัวเป็นค่านมลูกครับ นี่ฮะก็น่ารักดีนะ ช่วยเหลือกันไปครับ พรุ่งนี้วันที่แปดธันวานะครับ ใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นอย่าปล่อยให้คนที่ออกมาสู้ลำพังเวลามีความสุขมีความสุขและกันเวลาเราไปด้วยกันเฝ้าจับตาดูว่าพวก ขี้ข้าเผด็จการจะทำอะไรกับพี่น้อง อ๋อคุณเพนกวินนะฮะเพนกวินโดน ข้อหาอีกหนึ่งหนึ่งสองตำรวจ ภูธร นนทบุรีฮะ แล้วก็คุณสมยงผู้สาเกษมสุขโดนหมายเรียกหนึ่งหนึ่งสองอีกด้วยครับ นี่ครับ สี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ใช่ อันนี้บอกว่าอะไรคุณ Reporter Man หนึ่งสองสามสี่บอกว่าคนหนึ่งลงพื้นที่ตั้งแต่น้ำยังไม่ลด อีกคนหนึ่งลงตอนนั้นแค่ไปช่วยชาวบ้าน ลงไปทำกับข้าว นี่ฮะ อันนี้อะไร ข่าวสดครับ เพจนักเรียนล้านนาไลฟ์สดจากม็อบโรงเรียนยุพราช เรียกร้องความยุติธรรมพร้อมตั้งคำถามกรณีผอ.สุขสั่งย้ายเพราะ ให้เหตุผลว่าอยู่ในตำแหน่งนานเกินไปในโรงเรียนเก่านายกยิ่งลักษณ์นะครับ อยู่กลางเมืองเชียงใหม่เป็นโรงเรียนเก่าผมด้วยล่ะ <laughs> โรงเรียนยุพราช บริเวณบ้านบริเวณโรงเรียนก็คือบ้านเก่าของ เจ้าดาราสมีนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดใครไปเที่ยวเชียงใหม่นะผมแนะนำว่า ไปเดินเที่ยวโรงเรียนยุพราชหน่อยก็ดีครับทำแบบ อเมริกาเนาะแคมปัสทัวร์ เดินเที่ยวสถาบันการศึกษาครับไปดูโรงเรียนเก่านายกยิ่งลักษณ์หน่อยเป็นยังไง และอีกหลายคนนะครับนี่ฮะ ธรรมศาสตร์และการชุมนุมรายงานว่าลุงปนัสยาถูกแจ้งม หนึ่งสองโดยนางเน่งน้อย อัศวกิติกรผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรครวมพลังประชาชาติไทยครับท่านนี้ นี่ครับ หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนี่มันใช้กัน ใครนึกจะไปจับก็จับกันได้เลยเหรอ อันนี้ลุงมนัสยาบอกไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ นี่ฮะโดนจับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลอง หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว เดี๋ยวเรามองไปดูล่าสุดหน่อยครับ ล่าสุด สงสัยจะโดนกี่คดีไดโนเสาร์ถึงจะพอใจ จันจิราจูแจ้งอะไรจันจิราจูแจ้งเม้นว่าแทมมี่ดักเวิร์ดสส โนสวของ สหรัฐนะครับที่ให้ จับตาประเทศไทยการชุมนุม เธอมีเธอแน่ใจขนาดชีวิตตัวเองนั่นเหรอแต่ว่าว่าจะมีชีวิตครบสามสองไปตลอดเธอไม่ได้ แสดงความเห็นทางการเมืองแต่นั่นเป็นการแสดงความเห็นแบบมีอคตินะจันจิรา ขออภัยแฟนๆด้วยนะครับถ้าอ่านตะกุกตะกัก เกามาเยือนฮะเกามาเยือน เกาโจมตีแบบรุนแรงมาก เกาโจมตีแบบรุนแรงมาก สู้ๆครับเพนกวินอันนี้อะไร เราแสดงปลื้มหนัก เหล่านักแสดงปลื้มหนักเจอฮีโร่อานนท์นิดา ผู้เสนอให้เด็กแก้ผ้าเรียน อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่ชื่นชอบเนาะ นี่ฮะฮีโร่ โอเค อันนี้อะไร หม่อมเจ้าจุลเจิมแนะนำคุณเร็วๆไม่อยากใส่เครื่องแบบไปเรียนกศน ก็ไปเรียนกศนแต่อ่านไม่มีงานทำ อันนี้อะไรแปดแฟนสาวนักการเมืองที่สวยที่สุดณรงค์พรจันทร์โอชาอันดับหนึ่งแฟนสาวนักการเมือง ที่สวยที่สุด ปิดทองหลังพระหน้ากล้อง อันนี้เจ็ดชั่วโมงที่แล้วครับผอโรงเรียนยุพราชโดนไล่ออกบอกทำงานราชการนานผอเห็นด้วยกับนักเรียนที่เรียกร้องประชาธิปไตยถ้าเป็นคนดีมากเจอข้าราชการสลิ่มจัดการท่านออก นักเรียนยุพราชรวมตัวถามผอของหนูอยู่ไหนครับ อันนี้โรงเรียนเก่านายกยิ่งลักษณ์ครับ อย่าไปตีความนะบอกว่า นายกยิ่งลักษณ์อยู่เบื้องหลัง ถูกตีความได้หมดนะ ชุดนักเรียนที่พวกพี่ไม่ใส่ขอหนูได้ไหมอ่ะ ครับวันนี้ม็อบเจ็ดธันวา ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากไม่มีม็อบไม่มีเคลื่อนไหวเพียงแต่ว่า ถ้าดูก็จะมีที่โรงเรียนยุพราชนะครับเด็กๆช่วยเรียกร้องให้กับผอ.ตัวเองครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับมาดูครับอันสุดท้ายนี้หน่อย ไม่นานนี่เองครับเปิดใจหนุ่มแกนนำม็อบพิษณุโลกถูกอุ้มเจอข้อหาหนักติดคุกฟรีสามเดือนสุดท้ายรอดนะ ที่ไหนอ่ะ ขอบคุณมติชนฮะ เปิดใจหนุ่มพิษณุโลก ตำรวจระดมข้อหา คดีการเมืองอัยการสั่งไม่ฟ้องติดคุกฟรีสามเดือนครับ โอ้โห ออกมาแล้วก็ ลุยกันใหม่หรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับอาจจะอาจจะพักไว้ก่อน อันนี้อะไร ตำแหน่งอยู่นานไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป โอเคครับแฟนรายการครับนี่คือ แฮชแท็ก ม็อบเจ็ดธันวา สองห้าหกสามนะครับสองห้าหกสาม
ว่าการปกป้องสถาบัน
ปิดท้ายด้วยคลิปคุณหมอวรงค์หน่อยดีกว่า
A politician who gets a
เดี๋ยวนะ ยี่สิบวินาทีสุดท้ายขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าประเทศเราล้าหลังและคนรุ่นใหม่อยากได้แบบอังกฤษนะ
the toughest
ดูคลิปคุณหมอวรงค์วรงค์หน่อยฮะ
a politician who gets a personal word of thanks from the monarch for his pro-palace activities. He thinks using the toughest laws against the protesters is justified.
แต่อย่าลืมว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยใช้คำที่หยาบมากปล่อย fake news กล่าวหาพระมหากษัตริย์ในหลายๆเรื่องโดยที่ไม่ใช่เป็นเรื่องจริง เรียกว่าการปกป้องสถาบันด้วยกฎหมายแบบนี้มันเป็นหลักสากล ในทุกๆประเทศที่มีประมุขแห่งรัฐที่เป็นพระมหากษัตริย์ ผมเชื่อว่าถ้าคนอังกฤษ ไป ด่าองค์พระมหาองค์ควีนอลิซาเบธด้วยภาษาแบบนี้ผมว่าติดคุกไปนานละ
But that's just not true, because in Britain you can say pretty much what you want about the Queen and you won't go to prison. It's very different from the situation here in Thailand.